อัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานอง ฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปเฮ้ยมีคนแท็กมาว่าบังไปร้านลับดิร้านเนี่ยโคตรเด็ดเลยหนึ่งในแบบว่ากูไม่รู้จะพูดยังไงตองอูก็ไม่ใช่เว้ยน่าจะเป็นตองเคอะไรเงี้ย เป็นร้านลับแถวๆหนึ่งในทุ่งคุเลยแล้วเราก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วเนื้อสไลด์หรือว่าเนื้ออะไรเนี่ยโคตร happy เลยเว้ยอันนี้เตามาแล้วใช่ปะ เออ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์หัวเท่าไหร่เนี่ย สั่ง99รอเติมน้ำด้วยปะเดินเองมึงคอยปะเดี๋ยวขอดูรายอาหารก่อนเว้ยว่าแจ๋วจริงปะวะเฮ้ยเขาบอกมีขนมหวานเว้ยสลัดบาร์เออนี่
399 รายอาหารมีคุ้นๆว่ะ
คุ้นๆปะ
คุ้นดิ
มึงอย่าพึ่งดิ คุ้นนะ
คุ้นมากเลยเนี่ย
อันนี้เนื้ออะไรเนี่ยกำลังเติมใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเขากำลังเติมเดี๋ยวรอน้ำแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรามาเร็วไงเฮ้ยมีสเต็กด้วยเอาขอสเต็กจานเฮ้ยเหมือนสินธรเลยวะนะ
นี่ร้านสีทอนป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
มึงอย่าเพิ่งถามกูดิว่าร้านสินธรเปล่า เฮ้ยคุ้นๆนะเฮ็ดนะเออเอาน้ำอะไรเดี๋ยว
เออ บาราดองมีไหม
บาราดองไงมึงต้องรอก่อนดิเฮ็ดตะดงตะดายไม่เสร็จ โอเคน้ำบาราดอง
เดี๋ยวผมขอน้ำเปล่าขอน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อันนี้เป็นสเต็ก
สเต็กเอาจิตมันจิตมัน
ผมเอาน้ำตกด้วยครับอ๋อนี่
อ๋อนี่สั่งได้ทุกอย่างสเต็กโคขุนน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้ออ๋อเฮ้ยนี่น้ำตกน้ำตก
โอ้ยน้ำตกน่ากิน
ก๋วยเตี๋ยว
น้ำตกน้ำตกครับ
น้ำตกน้ำตกหนึ่งสเต็กหนึ่งโอ้ยมีติ่มซำด้วยเว้ย
กินซ้ำ
โอ้ยสวยว่ะ สวยว่ะ อ๋อมีติ่มซำหลายอย่างเลยอ่ะเออติ่มซำแล้วอันนี้เป็นกับข้าวเอาเติมเนื้อเขาเติมเสร็จแล้วมึงนี่กับข้าวนี่ต้มเครื่องในต้มอะไรเฮ้ยทุ่งคุมีแบบนี้ด้วยเหรอวะมึงอย่าเพิ่งถามกูดิว่าร้านสินธรเปล่า
นี่แล้วก็มีนี่รายอาหารนี่
จิ้มเออนี่
อ๋อนี่ เดี๋ยวผมชอบมากินนี่
ปูยำปูม้าเฮ็ด
เนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้ว
คุยเนื้อแบบนี้ ยกแถว
ยกเลยวะ
ขออนุญาตยกแถวเออนี่ลายสวยนี่อันนี้เนื้ออะไรเนื้อท้องออสเตรเลียยกครึ่งแถว ยกครึ่งแถวเว้ย
โอ้ยเยอะนะ อ๋อครับผม
ลุ้น อ๋อกำลังสไลด์เว้ย เฮ้ยมีเครื่องในด้วยเฮ็ดเอาเครื่องในปะตับยกแถวเครื่องในมึงเอาปะ
นิดนึงว่ะเดี๋ยวค่อยเติมใหม่
นิดเดียวพอ เฮ้ยเนื้อเขาเยอะว่ะกูรู้มึงมองอะไรมึงมองมันในเฮ็ดเพราะมึงเห็นมันน่ะกูรู้ใจเพื่อนกู
อ๋อนี่มาเติมแล้วนี่
มาแล้วนี่เขามาเติมอยู่เรื่อยๆ
เติมเรื่อยๆนะไม่มีหมด
เติมเรื่อยๆไม่มีหมดไม่มีหมดนะ หมดก็เชือดนะ หมดก็เชือดด้วยเฮ็ด
หมดเช่นใหม่เลย
เออหมดเชือดไหมเฮ้ยอันนี้มีผ้าคีริ้วด้วยเฮ็ดอันนี้ไส้กรอกเนื้อลูกวัว เอาไปคีริ้วปะ
เอา
เอาใช่ปะ
ผมเอาอันนี้ด้วยกระพุนอ่ะ
แมงกะพรุนเหรอ
เออ
โอ้ยอร่อยนะแมงกะพรุนนะ
อร่อยอร่อย
เออไอ้พอแล้วนะ
เอาละถือเป็นไงวะ
มึงช่วยกูอันนึงอะ ไปเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบหนึ่งเราสั่งสเต็กไว้ด้วยอ๋อนี่ผักเผือกเขาก็มีครบเว้ย มาครบเว้ยไกด์เรามาช่วยบอกว่ามึงจะเอาอะไรมาเยอะแยะอุ้ยบรรยากาศดีอันนี้ถนนทุ่งคุนะกูลืมดูชื่อร้านเลยชื่ออะไรวะ
เออ สินสมุทรวะ
เอ้ยสินสมุทรไง เฮ้ยสเต็กนี่เหมือนที่สินธรเลยนะมึงเอาปะ
สอบผมเน้นน้ำตก
เอาในน้ำตกเออผักโขมด้วยเหรอเอ้ยผักโขมวางดินี่มีของไว้ชอบผักโขมโอ้ยดูอันนี้เนื้อสเต็ก เด็ดว่ะเดี๋ยวเอาเนื้อลายเข้าไปเลยดีกว่า เนื้อลายข้างในเหมือนกับว่าเขามีเป็นห้องอาหารด้วยนะเฮดเป็น à la carte เหรอเอออันนี้ร้านอะไรนั่งคอย ฮะ ไม่รู้เว้ยแล้วรู้ได้ไงว่าเป็น à la carte อ่ะ
ก็นั่นไงมีป้าย
อ๋อมี à la carte ด้วยเฮ้ยลืมตักน้ำจิ้มคอยขอแจมน้ำจิ้มนิดนึงได้ปะแล้วเดี๋ยวจบละ
เมนูอยู่
เดี๋ยวคุณลองชิมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจะรู้เลยว่าที่ไหนบิสมิลลาห์ อื้อหือ
ผมคุ้นตั้งแต่รายอาหารแล้ว
คุณปะ
คุ้น
ผมไม่ได้ดูเลยว่ามันคืออะไรยังไงแต่ว่าความทรงจำได้ก็คือตอนที่กินเนื้อผมได้กินเนื้อผมรู้เลย ชัดละไอ้เฮ็ด
ที่ไหน
สินธรไง
เฮ้ย
สาขาทุ่งครุเว้ย
อ้าวมีด้วยไง
ชัดแล้วไอ้เฮ็ดเดี๋ยวเจอกันซอนองฮาลองชิลรันต่อเลยดีกว่าปะ บอสนกไม่บอกเลยว่าเปิดที่นี่เว้ย
เออ
ทุ่งครุรสชาติแม่งคุ้นเลยพอหันไปดูเอ้าที่อกเอ้าสินธรนี่หว่าและลายเหมือนกันเลยสเต็กน้ำตก ชัดไหมอันนี้กินไส้กรอกชัดไหมสินธรไหมสินธรมาแน่นเลยเนื้อนี่เนื้อชูชินิดเลยเนื้อเต็มๆเลยของสินธรสาขาทุ่งครุแล้วก็อันนี้เทโกยากิแบบร้อนๆจริงๆผมชอบนะเทโกยากิแต่ว่าต้องร้อนๆนี่เขาเสิร์ฟร้อนๆเลย
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อมีซูชิด้วย
เนาะ
อ๋อนี่
เฮ้ยปูเว้ย
โอ้ในโอ้ยเนื้อเลย
ปูเน้นๆเลย ผมคอยชอบเดี๋ยวให้มึงคอยกิน
เออ
คอย น้ำยาปู
โอ้ยมานี่คุ้มเลยนะ
เออคุ้มดิผมคอยมันชอบคอยไม่ค่อยกินเนื้อฟันคุด
ปัดกุดได้
ก็บอกว่าชาเนี่ยมันเป็นชาไทยไม่ใช่ชาปากีแต่ว่า
ชาสินธรเลย
ชาสินธรรับรองว่าเด็ด กูว่าแล้ว วันนี้แก้วที่4นะชากูเนี่ย ไม่ต้องนอนแล้วโคตรเข้มเลยโอ้โหชาเด็ดจริงว่ะ เฮ้ยมีของมันก็แหละสินธรสาขาทุ่งครุเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยนะแล้วก็ข้างในอ่ะมันมี shop เนื้อดิบ
เออไปซื้อกันได้
ไปซื้อกันได้เลย
เหมือนกันสาขานู้นเลย
สาขานู้นเลยมีนมพงนมแพะอะไรพวกนี้จัดการได้เลยโอเคจ้ะ